สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้อยู่กับพี่อูและน้องบีบีนะคะใน U Shopping ที วี
เย
คุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกให้นะคะว่าฉากแสงสีเสียงเยอะขนาดนี้ค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วคุณผู้ชมค่ะใกล้จะแบบว่าเฮ้ยจะ
้ อืม ค่ะ ใช่
Happy New Year แล้วเนี่ยเราก็ต้องหาอะไรที่มันเป็นแบบ
เออ
special gift special price นะจ๊ะที่เป็นราคาดีของได้เยอะเอาจริงๆนะคุณผู้ชมหนูจะบอกให้นะว่าวันนี้คือสินค้าดีๆเราเยอะมากคือรอช็อปท้ายปีได้เลยจ้า
อืม จ้า ใช่แล้วนะคะ แหมพูดมาสักขนาดนี้นะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะก็ต้องจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสินค้าขายดีและมียอดกลับมาซื้อซ้ำสูงจริง
อืม ว้าว
ๆนะคะสินค้าที่คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมเนี่ยโทรมาซื้อกันเยอะก็คือนี่แหละ collagen coffee
ถูกต้อง
นี่คือกาแฟที่มีคอลลาเจนสูงถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม
ว้าว
และที่สำคัญปกติแล้วกาแฟทั่วไปบีบีมีน้ำตาล
ค่ะ
มีครีมเทียม
ใช่
มีนมข้นหวาน
ใช่
สี่ร้อย กว่าแคลอรี่ สามร้อย กว่าแคลอรี่ ยิ่งดื่มยิ่งทานสุขภาพยิ่งย่ำแย่ แต่วันนี้ถ้าจะดื่มกาแฟคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ดื่มกาแฟที่ใส่ใจสุขภาพดีกว่า เพราะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอ
และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้เนี่ยตัว
ล ค่ะ
collagen coffee ของเราจัดเป็นเซตใหญ่ๆแบบนี้ให้ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าราคาปกติคุณผู้ชมอยากจะให้ดูหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องที่เราขายกันนะคือมีสิบซองเล็กเราจะขายกล่องละสองร้อยห้าสิบบาทเอาง่ายๆพี่อูทั้งเซตเนี้ยคือเราได้ไปทั้งหมดคือเท่าไหร่นะหกกล่อง
อืม ใช่ อืม ใช่ จ้ะ หกสิบอ่ะหกกล่องหกสิบซอง
หกกล่องหกสิบซองคุณผู้ชม่ไอราคาเต็มๆเนี่ยที่คุณจะต้องจ่ายเนี่ยอยู่ที่
ใช
หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่พิเศษนิดนึงทั่วไปถ้าไม่ใช่สิ้นปีนะคุณผู้ชมถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะน้องบีก็ขายในราคาที่ลดให้ค่ะเก้าร้อยเก้าสิบ
อ่าฮะ จ้า
บาทแต่เดี๋ยวก่อนไอราคาเนี้ยหนูไม่อยากได้ค่ะเพราะว่าสิ่งที่หนูจะให้คือ
อ่าฮะ
มันคือโปรแรงส่งท้ายปีลดทันทีเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะในโชว์นี้เท่านั้นลองดูกันไหมจ๊ะว่าวันนี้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 คุณจะได้ในราคาพิเศษเพียงแค่
ว้าว
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
ว้าว ราคานี้ซื้อเลยคุณพ่อคุณแม่ หก กล่อง หกสิบ ซองวันนี้นะมาในราคาพิเศษนะ
ถูกต้อง
ดีที่สุดในรอบปีคุ้มที่สุดในรอบปี สองพัน ไม่ต้อง หนึ่งพันห้าร้อย ไม่ต้อง วันนี้พิเศษค่ะ เพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท โทร เลยนะ ตามเบอร์ที่ปรากฏตรงหน้าจอ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง
ถูกต้องแล้วค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง นะคะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยจ้ะ
จ้า
หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทาง ไลน์ Official ของเราก็ได้ ย้ำอีกรอบหนึ่ง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะส่งฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านของคุณไปเลยจ้า
เออ โอ้โห คือตอนนี้สายแน่นมากคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมเป็นไหมคะ
เยอะมาก
ไปตรวจสุขภาพแล้วแอบกุมขมับ ทีเนี้ยหลายคนผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าลดการดื่มกาแฟหน่อยจริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ยกาแฟเป็นเหมือนแพะรับบาปกาแฟเนี่ยก็คือกาแฟที่เขาแบบที่คุณหมอหรือว่าผู้เชี่ยวชาญบอกให้ให้ลดการดื่มนะ
อุ๊ยน่ากลัว จ้ะ ใช
ก็คือกาแฟที่มันมีพวกนี้ค่ะ
่
คุณพ่อคุณแม่คะ
อะไรมั่งคะ
กาแฟแก้วหนึ่งบีบีคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมก็จะมีกาแฟเนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็ตัวบั่นทอนสุขภาพจริง ๆ ไม่ใช่กาแฟมันคือนมข้นหวานเป็นไหมคะ
อันนี้น่ากลัวมาก
ใส่หวานจัดหนักจัดเต็มนะใส่น้ำตาลอีกไม่รู้จะกี่ช้อนมีนมข้นจืดอีก
ถูกต้อง โอ้
มีครีมเทียมอีกกินไปกินมาแก้วหนึ่งสามร้อยกว่าแคลสี่ร้อยกว่าแคล
อืม น่ากลัว อืม
แล้วบางทีปลุกตัวเองให้ตื่นทั้งวันเลยอะเช้าหนึ่งแก้วเที่ยงอีกหนึ่งแก้วเย็นอีกหนึ่งแก้ววันหนึ่งล่อไปประมาณสามแก้วอ่ะมาดูกันคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมว่า
จ้ะ อุ๊ยตายแล้วสองแก้วแล้วตายแล้ว น่ากลัวมาก
ถ้ากินเยอะๆกินกาแฟทั่วไปสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสุขภาพมันมีอะไรบ้าง
อืม น่ากลัวมากค่ะคุณผู้ชมค่ะสิ่งแรกเลยค่ะ
ค่ะ
นั่นคือน้ำตาลเขาบอกว่าน้ำตาลเนี่ยจะทำให้แก่แต่จริงๆแล้วมันเป็นมากกว่าการแก่คุณผู้ชมค่ะมันคือเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานค่ะโรคหัวใจความดันหลอดเลือดนะคะหรือว่าความดันในเลือดมันจะสูง
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็จะเป็นโรคอ้วน
จ้า
ต่อมานมข้นจืดนมข้นหวานที่เราบอกว่า นี่แหละขอเพิ่มหวานหน่อยค่ะ
อืม อืม
ขอเพิ่มมันๆนัวๆหน่อยค่ะ
จ้า
ก็นี่เลยค่ะ มันจะผ่านการแปรรูปมันซะทุกอย่าง และสุดท้ายแล้วมันจะเสี่ยงกับระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยที่มันสูงขึ้น
อืม
เพิ่มระดับค่ะยูริกเนี่ยฮะไตรกลีเซอไรด์ที่เขาบอกว่าถ้าสูงๆเนี่ยน่าแบบน่ากลัวมากเลยนะ
อันตรายจริง
มันจะเสี่ยงต่อสุขภาพของคุณในระยะยาว
อืม
รวมไปถึงครีมเทียมค่ะ เอาถ้าเป็นครีมเทียมทั่วไปเนาะ มันผ่านการแปรรูปต่างๆขึ้นมา คอเลสเตอรอลเนี่ยสูง ซึ่งมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยคุณผู้ชมเพิ่มคอเลสเตอรอลนะมากถึง ห้า เท่าเสี่ยงต่อการเกิดค่ะ
โอ้
หลอดเลือดนะคะหลอดแบบเส้นเลือดในหัวใจอะหลอดเลือดอะมันไม่ flow แล้วพอหัวใจมันไม่ได้รับหลอดเลือดแล้ว
อา
สมองเราก็ไม่ได้สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเคยเจอไหมบางคนเนี่ยนะ
อา
คือเส้นเลือดในสมองเนี่ยแตกไปบ้างอัมพฤกษ์อัมพาตอันเนี้ยน่ากลัวที่สุดเลยพี่โอ้โห
อุ๊ยน่ากลัว เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ถ้าเลิกดื่มกาแฟไม่ได้ก็ไม่ต้องเลิกแค่เปลี่ยนค่ะ
เออ เออ
เปลี่ยนเป็นกาแฟที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันทรานส์ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอลเหมือนกล่องนี้เลย
จ้ะ ถูกต้อง
นี่คือ collagen coffee ถามว่าทำไมถึงแนะนำ บี บี คุณพ่อคุณแม่ดูตรงนี้
อืม
นี่คือกาแฟที่ใส่คอลลาเจนด้วย
เท่าไหร่
แล้วไม่ได้มาแค่พันสองพันเขาใส่สูงถึง
อุ๊ย
หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมค่ะ
เยอะมาก
และที่สำคัญมาดูนะ ข้อมูลโภชนาการตรงนี้นะคะปกติกาแฟทั่วไปที่ใส่น้ำตาล
ค่ะ อืม
ครีมเทียม นมข้นหวานค่ะ แก้วหนึ่งสามร้อยกว่าแคลแก้วหนึ่งสี่ร้อยกว่าแคล
อืม
แต่อันนี้คือ ห้าสิบ แคลอรี่
เฮ้ยน้อยมาก
น้อยมากเดินขึ้นลงบันไดแป๊บเดียวคือหมดแล้วที่สำคัญก็คือมีอย.รองรับชัดเจนนะคะให้ดูนะและนี่ราคาข้างกล่องนะคะสองร้อยห้าสิบบาทและอยากจะให้ดูตรงนี้ก็คือมีอย.ไม่พออ่ะดูทางนี้ค่ะมีฮาลาลพ่อแม่พี่น้องชาวมุสลิมทานได้และก็ข้อมูลตรงนี้เนี่ยคือจะบอกว่าการผ่านฮาลาลไม่ง่ายเลยนะคะ
แป๊บเดียวจบ ถูกต้อง อือหือ อุ๊ย ดีเลย อืม ยากมาก อันนี้ยากมาก
มันยากมากเพราะฉะนั้นถูกสุขอนามัยอย่างแน่นอนที่นี้มาดูในเรื่องของสรรพคุณคือหนึ่งกล่องอ่ะคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมขาจะบอกเลยว่ามีสิบซองแล้วเหมาะมากๆนะบีบีสำหรับคนที่ต้องการดูแลผิวพรรณดูแลรูปร่างเพราะอะไรเขาช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นเต่งตึงพ่อแม่ที่ผิวแห้งผิวกร้านตัวนี้ช่วยได้ป้องกันริ้วรอยนะคะเสริมสร้างกระดูกปวดข้อปวดเข่าลุกก็โอยนั่งก็โอยตัวนี้ช่วยได้ลดความเสี่ยงไขข้อในผู้สูงวัยแล้วก็ลดความเสี่ยงน้ำตาลในเลือดเพราะอะไร
อืม จ้ะ โอ้ อะ โอ้ดี ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอล
อันนี้ดี
ซึ่งทั้งหมดบีบีคุณพ่อคุณแม่ขามันอยู่ในซองนี้เลย
จ๋า เฮ้ย เอาจริงดิ
ใช่ใช่ใช่ปกติซื้อกาแฟแก้วหนึ่งข้างนอก
จ้ะ
จะบอกว่าจ่ายนะแก้วหนึ่ง สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ซึ่งซองนี้นะคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าดื่มง่ายทานง่ายมากๆมาดูกันเลยค่ะซองนี้มีคอลลาเจนนะไม่ใช่แค่พันหรือว่า
อืม
สองพัน มิลลิกรัมเท่านั้นนะคุณผู้ชมแต่ว่ามีคอลลาเจนนะบีบีสูงถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม
ว้าว เยอะมาก
และและและตอนนี้พอเทออกมา
ค่ะ
ฉีกออกมาปุ๊บโอ้โหกลิ่นหอมมากแม่
กลิ่นเนาะ กลิ่นมันมาเลย กลิ่นแรกมันมาเลยคุณผู้ชมคือกลิ่นกาแฟทุกอย่าง
อื มนี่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 
และที่สำคัญนะ คืออันนี้มันชงง่าย ละลายน้ำง่ายคุณผู้ชม
ใช
แต่ว่าอย่างที่บอกไป
่
ชงร้อน
จ้า
ชงเย็นได้หมดเลยรสชาติมันไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
หูย
รสชาติยังหอมกลมกล่อมอร่อยเหมือนเดิมแน่นอนพี่โอ
หอมมากแล้วละลายง่ายมากเอาแป๊บเดียวละลายแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แป๊บเดียวแป๊บแป๊บเดียวเองอะเร็วนะ
ดูสิแป๊บเดียวเองจริงๆละลายแล้วนะแล้วกลิ่นนี่คือหอมมากอันนี้ก็คือมีกาแฟสองสายพันธุ์อาราบิก้าแล้วก็โรบัสต้า
หอมทั่วสตู อือหือ ค่ะ
ที่สำคัญก็คือจะมีกาแฟที่ไหนใส่คอลลาเจนไปสูงถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมที่สำคัญตอนนี้คือหอมไปทั่วทั้งสตูปลุกตั้วเองให้ตื่นก็ต้องปลุกด้วยกาแฟนี่เลยนะคะ
ว้าว หอมเนาะโอ
collagen coffee อันนี้มีกาแฟสองสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมนะคะระดับโลกเลยนะก็คือในส่วนของโรบัสต้าและกาแฟอาราบิก้าเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะมาดูกันนะบีบีคุณพ่อคุณแม่ค่ะว่าทำไมเขากลายเป็นกาแฟที่ขายดีเพราะนี่คือกาแฟนะที่มีคอลลาเจนแต่ว่าไม่กลบเกลื่อนในเรื่องของแบบว่ากลิ่นคาวไม่มีกลิ่นคาวนะอย่างที่บอกเลยดื่มง่ายทานง่าย
อือหือ ถูกต้อง อาราบิก้า จ้า กลิ่นดีจัง ใช่ คือเอาจริงๆนะคุณผู้ชมคืออยากจะให้รับแบบได้รับกลิ่นเหลือเกินคือทีวีที่บ้านใครมีกลิ่นบ้างอะชอบแล้วกันอยากอยากจะให้มีเพราะกลิ่นมันหอมและที่สำคัญกลิ่นกาแฟใครที่สายกาแฟเข้มๆนะคุณจะได้กลิ่นของกาแฟสองสายพันธุ์ที่มันอบอวลกินไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคือเอาจริงนะที่สิ่งที่หนูชอบมากที่สุดคือไอ้กาแฟมันเข้มข้นเลยใช่ไหมและครีมเทียมเราไม่ใช่ใช้แบบครีมเทียมทั่วไปนะมันเป็นครีมเทียมจากถั่วเหลืองค่ะมันจะช่วยนะคะให้รู้สึกว่าสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยไขมันต่างๆเนี่ยคือคุณผู้ชมมันจะไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพพี่โอเป็นไง
อืม ค่ะอืม อ๋อ ฮะ ใช่ ค่ะอืม หอมมาก ค่ะ ค่ะ คือมันฟินมากคุณพ่อคุณแม่คือกลิ่นหอมหอมขึ้นจมูกเลยอะแล้วอย่างที่บอกเลยว่าเวลาเรากินไปเราก็ฟินไปเราก็ตื่นไปแล้วกลิ่นหอมเข้มกลมกล่อมเนี่ยแหละคือกาแฟสายพันธุ์แท้สายพันธุ์ระดับโลกนะคะถ้าจะเลือกดื่มกาแฟวันนี้เลือกกาแฟที่เหมาะสำหรับคนที่รักและใส่ใจสุขภาพเลือกเลยสำหรับ
รสชาติ อุ้ ย เออเออเออ ใช่ไหม อ่า
collagen coffee นี่คือกาแฟที่มีคอลลาเจนสูงถึง
วู้
หนึ่งหมื่นมิลลิกรั
หนึ่งหมื่นมิลลิกรัมและที่สำคัญคุณผู้ชมขาวันนี้ที่จัดให้
ม จ้า
เป็นเซ็ตโปรโมชั่นที่เยอะและใหญ่มากจะบอกให้นะคะหกกล่องใหญ่เนี้ยคุณสามารถจัดเป็นกระเช้าแบบนี้ได้เลยคือเอาตรงๆนะคุณอยากจะเป็นแบบกระเช้าเป็นสามกล่องแบบนี้สามสามก็ได้หรือจะเป็นหกกล่องใหญ่เลยก็ได้แล้วที่สำคัญคือเวลาเอาไปให้ใครอ่ะคืออย่างน้อยอ่ะคุณแสดงถึงความรักเขาเลยคือมันมันมันไม่ได้รักแค่การให้นะแต่มันบ่งบอกถึงความรู้สึกว่าคุณห่วงใยเขาคุณอยากให้เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงที่สำคัญราคาปกติต่อหนึ่งกล่องสิบซองเล็กเนี่ยน้องบีเคยขายกล่องละสองร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้พิเศษหกกล่องใหญ่หกสิบซองพี่โอราคาเต็มเท่าไหร่จ๊ะ
ใช่ อ่า อืม อ่า อ่า ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจริงๆแล้วเป็นกาแฟสุขภาพก็ถือว่าไม่แพง
ใช่
และเราเคยจัดโปรโมชั่นพิเศษยอดขายถล่มทลายนะเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่มาดูค่ะหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียววันนี้โปรแรงส่งท้ายปีลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะโชว์นี้เท่านั้นเหลือเพียงแค่
เท่าไหร่คะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทโปรแรงส่งท้ายปีวันนี้เจ็ดเก้าเก้าทั้งหมดหกสิบซองหกกล่องจากบีบ
วันีนี้จัดให้เลยคุณผู้ชมราคานี้นะคะที่คุณเห็นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช่ค่ะคุณได้ไปถึงหกกล่องใหญ่หกสิบซองเล็กเพราะฉะนั้นอย่ารอช้ารีบโทรมาค่ะศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง เรามีบริการเก็บเงินปลายทางสามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทาง ไลน์ Official ของเราได้เลยนะคะพร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านของคุณอีกด้วยเอาจริงๆแล้วนะถามว่าทำไมถึงอยากให้ซื้อตัว
อ่า
collagen coffee สิ่งแรกเลยนะลองดูราคานี่คือเป็นกาแฟทั่วๆไปที่เขาขายกันค่ะคุณผู้ชมจะบอกให้นะหนึ่งกล่องบางทีพันสองพันสี่เขาบอกว่าโปรคุ้ม
จ้า อ๋อฮะ อ๋อ อ่า
อยากจะถามว่าพี่คะน้องคะคุ้มตรงไหนคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันแพงกว่าของเราค่ะและที่สำคัญคือราคาแพงไม่ว่านะ
อืม จ้า
ของและปริมาณคุณได้น้อยและที่สำคัญอุ้ยก็เคยซื้อมานะเคยซื้อมาเหมือนกันจ้ะและพลิกดูด้านหลังพี่อูจ๋า
อ๋อ อ่า
คอเลสเตอรอลสูงปี๊ดน้ำตาลสูงปี๊ดและที่สำคัญคือแคลอรี่สูงปี๊ดไปเลยค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้ของเราดีกว่าคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมค่ะเพราะนี่คือ collagen coffee เป็นกาแฟที่หอมเข้มกลมกล่อมนะคะที่สำคัญอย่างที่บอกก็คือมีคอลลาเจนสูงถึง
ใช่
หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมปีนี้รักใครให้ collagen coffee เลยนะคะวันนี้บอกเลยว่าหลักพันไม่ต้อง สองพัน ไม่ต้อง พันห้าร้อย ไม่ต้องเพราะพิเศษเพียงแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
เออ
บาทพร้อมจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านโทรมาให้ทันเลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะสายแน่นเวอร์สายแน่นมากคือไม่แปลกใจจริงๆพี่อูและคุณผู้ชมเพราะว่าเนาะคือปีใหม่ทั้งทีหลายคนบอกเลยค่ะว่าปีใหม่ทั้งทีเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะปีใหม่อย่าไปทำอะไรเก่าๆคุณผู้ชมค่ะใครที่ยังไม่เคยรักแบบดูแลสุขภาพตัวเองก็แนะนำอ่ะเราตั้งใจเลยว่าเฮ้ยปีหน้ามันเป็นต้นปีที่เราจะต้องเริ่มดูแลตัวเองแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้ง่ายๆเลยค่ะคุณแค่เลือกกาแฟที่มันดีต่อสุขภาพเขาบอกว่าจริงๆแล้วว่ากาแฟมันไม่ได้ทำร้ายสุขภาพเลยนะแต่สิ่งที่มันทำร้ายสุขภาพจริงคือไอ้ส่วนผสมอื่นๆนี่แหละค่ะที่คุณเคยทานสุดท้ายแล้วบางคนก็มาบ่นแอนตี้เลยนะ
จ้า อืม อ่าฮะ ใช่ อืม ค่ะ เออ อา อ้อ ใช่
ไม่กินหรอกกาแฟกินแล้วอ้วนไม่กินหรอกกาแฟกินแล้วก็เดี๋ยวคอเลสเตอรอลก็สูงแต่จริงๆแล้วว่าไอ้ตัวกาแฟมันก็มีดี
อ้อ อืม ใช่ จริง ๆ แล้วกาแฟเนี่ยมีดี แต่ไอตัวบั่นทอนสุขภาพเป็นตัวที่มันอยู่ในแก้วที่มันไม่ใช่กาแฟพวกครีมเทียมนะคะ
อืม ถูกต้อง
น้ำตาล นมข้นหวาน
ใช่
นมข้นจืดอะไรต่างๆ เนี่ยแหละ ทีนี้มาดูกันค่ะว่า แพะรับบาปของเราในความเป็นจริงแล้ว กาแฟเนี่ยมันมีคุณประโยชน์นะคะคุณผู้ชมอ่ะมีประโยชน์อะไรบ้าง วันนี้มาดูกันเลยค่ะ กาแฟนะคะเขามีส่วนผสมของโปรตีนและแคลเซียมเพราะฉะนั้นก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะเขามีส่วนช่วยในการลดอัตราการเสี่ยงเป็นโรคหัวใจคุณพ่อคุณแม่
อืม ใช่
ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะและไมเกรนค่ะ กาแฟลดความเสี่ยงเป็นโรคเกาต์กระตุ้นความทรงจำชะลอความแก่
อืม
ช่วยให้ร่างกายนั้นตื่นตัวปลุกตัวเองให้ตื่นไงก็ต้องกินกาแฟใช่ไหมคะแล้วก็ช่วยลดความเครียดเผาผลาญไขมันค่ะ
ค่ะ
นี่แหละคือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลว่าจริง ๆ แล้วกาแฟเขามีประโยชน์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะทานก็ต้องเลือกเลือกที่มัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอลนะบีบี
ใช่เลยคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยอยากจะบอกให้นะคะว่าถ้าเป็นกาแฟทั่วๆไปเนาะพี่อูค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ
คุณอาจจะเคยเจอแบบอ่ะใส่ครีมเทียมนมข้นหวานอันนั้นมันเป็นเรื่องปกติ
จ้า
เพราะอย่างที่บอกไปว่าหลายคนเนี่ยก็พยายามที่จะโทษกาแฟที่ไหนได้ไอกาแฟที่เราพูดกันเนี่ยคุณผู้ชมมันมีข้อดีเยอะมาก
อ่าฮะ อืม
และจริงๆแล้วเราก็แนะนำอยากให้คุณเนี่ยดื่มกาแฟในทุกๆวันมันไม่ได้ส่งผลเสียอะไรเลยแต่สิ่งที่มันทำร้ายร่างกายทำร้ายสุขภาพ
จ้า อืม
เวลาที่คุณไปตรวจสุขภาพคุณหมอบอกเลยค่ะเบาหวานความดันไขมันคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์สูงมันมาจากอะไรรู้ไหมคะหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ
นมข้นหวานที่มันใส่ในกาแฟ
อืม
ต่อมาน้ำตาลทรายค่ะทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบได้มากขึ้นนะรวมไปถึงนมจืดหุยอันนี้มันผ่านการแปรรูปมันเยอะคุณผู้ชมมันก็ไม่ดีต่อร่างกาย
จ้ะ อื ม
รวมไปถึงครีมเทียมค่ะ ใครบอกว่าอ่ะหลอดเลือดอุดตันนะคะในหัวใจในสมองอันนี้แหละมันคือเป็นตัวเลยคุณผู้ชมค่ะที่ทำร้ายสุขภาพ
อื ม
เอาฉะนั้นแล้วพี่อูหนูอยากดื่มกาแฟนะ มีอะไรที่มันเป็นทางเลือกให้หนูได้ไหมเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพอย่างเงี้ย
ก็กาแฟตัวนี้เลยขายดิบขายดีมาก ถ้าจะเลือกกาแฟนะคะ ก็ต้อง collagen coffee กล่องนี้เลยคุณพ่อคุณแม่ ถามว่าทำไมถึงกลายเป็นสินค้าที่ขายดีมาก ยอดกลับมาซื้อซ้ำสูงจริง ๆเพราะ
จ้า
collagen coffee เขามีคอลลาเจนให้ด้วยนะคะแล้วคอลลาเจนไม่ได้มาน้อยๆนะไม่ได้มาแค่
อืม เท่าไหร่คะ
ห้าร้อย แค่พัน สองพัน เท่านั้นนะคะ แต่ collagen coffee เนี่ยเขามาถึง หมื่น มิลลิกรัมที่สำคัญค่ะมาดูข้อมูลทางโภชนาการ
ว้าวเยอะมาก
ปกติกาแฟทั่วไปที่มีน้ำตาลครีมเทียมนมข้นหวานนะคอลลาเจนเนี่ยนะต้องบอกว่าไม่มีไม่พอนะแต่ว่าแคลอรี่สูงมากถึงประมาณสามร้อย
ใช่ สูงเยอะ
กว่าแคลสี่ร้อย
ใช่
กว่าแคล แต่อันนี้ค่ะเพียงแค่ ห้าสิบ แคลอรี่ ขึ้นลงบันได สองสาม ชั้นเอาก็เผาผลาญหมดแล้วและที่สำคัญค่ะจะดื่มกาแฟทั้งที
แป๊บเดียวหมดแล้วอืม
ดูตรงนี้มีอย.ไหมจ๊ะ อันนี้มีนะคะ นอกจากนี้ค่ะมีอย.ไม่พอยังมีในส่วนของนี่ราคาให้เห็นชัดเจนปกติ สองร้อยห้าสิบ บาทนะแม่นะ และนี่เครื่องหมายฮาลาลด้วยพี่น้องชาวมุสลิมทานได้และไม่ได้แค่พี่น้องชาวมุสลิมทานได้ปกติแล้วเรื่องสุขอนามัยเนี่ยคือมันผ่านยากมากแม่เพราะฉะนั้นวันนี้แนะนำเลยค่ะ
อุ๊ยอันนี้ขอยากมากนะ โอ้ทานได้ อืม ถูกต้อง
collagen coffee กล่องนี้เลยนะคะ collagen coffee กล่องนี้นะคอลลาเจนสูงถึง หมื่น มิลลิกรัม และที่สำคัญก็คือวันนี้ตกแก้วหนึ่งไม่ต้องจ่ายแก้วละ
อืม
ห้าสิบ หกสิบ บีบีเฉลี่ยต่อหนึ่งแก้วเพียงแค่
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
สิบสาม บาทเท่านั้ น
มากแม่ คืออันเนี้ยหนูชอบอย่างตรงที่ว่านะคะเพราะว่าปกติแล้วอะเอาจริงๆนะ
จ้า
ให้เราไปซื้อเนี่ยนะคะในรูปแบบซองแบบเนี้ยที่คุณเคยกินที่คุณเคยซื้อ
อ่า
ทั่วไปเนี่ยน้องบีการันตีเลยค่ะหนึ่งซองตกซองแล้วประมาณยี่สิบ
ค่ะ
บาทยี่สิบห้าบาทเป็นต้นไป
อ่า
คุณผู้ชมลองมาดูนะคะในตัว collagen coffee ของเราเนี่ยหนึ่งซองอย่างที่บอกไปว่าแคลอรี่น้อยมากๆคุณผู้ชม
อืม
วิธีการรับประทานไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะหนึ่งซอง
จ้า
คุณสามารถนะคะเทลงไปในแก้วแบบนี้ได้เลย
นี
และนะคุณผู้ชมขาคุณนะจะเทแบบชงร้อนชงเย็นได้หมดเลยนะคะและมากไปกว่านั้นค่ะ
่ อ๋อ
ตัวเนี้ยน้องบีที่ชอบคืออะไรรู้ไหมคะคือมันสามารถละลายน้ำได้ง่ายเห็นไหมคะแป๊บเดียวเองคุณผู้ชมขาเห็นไหมคะว่าเนี่ยแป๊บเดียวคือละลายน้ำง่ายแล้วและมากไปกว่านั้นค่ะกลิ่นของเขาเนี่ยกลิ่นมันจะหอมยั่วยวนนะคะ
เออ กลิ่นหอมแล้วอู้
มันทำให้รู้สึกว่าเวลาที่คุณแบบว่ากินแล้วเนี่ยมันทำให้ feeling ของคุณเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ
อ่าหอมจริงอะไรจริง
หอ มดีมากคุณผู้ชมค่ะ กลิ่นดีกลิ่นหอมนะคะรสชาติเลิศคุณผู้ชมและที่สำคัญ หนึ่ง แก้วนะคะมีเพียงแค่ ห้าสิบ แคลอรี่เท่านั้นไม่มีน้ำตาล
อ่า
ไม่มีไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำอยากให้ทุกคนได้ลองดื่มค่ะ
นี่ไงจิบเลยจ้าเนี่ยห้าสิบแคลอรี่เท่านั้นคุณพ่อคุณแม่แล้วดีต่อสุขภาพเพราะว่ากาแฟแก้วนี้มีคอลลาเจนสูงถึง
โอ้ดี
หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมขาคือจริงๆนะ พอเอากาแฟสองสายพันธุ์อะมันมาผสมกันน่ะ
อ่า
แล้วคือมันทำให้รสชาติกลิ่นต่างๆ มันถึงคุณผู้ชม
อ๋อฮะ
ตอนนี้คือจะบอกให้นะ ต่อให้ถือกาแฟอยู่นี้นะ จะจะพูดได้คำเดียวค่ะว่ากระพุ้งแก้มสองข้างอ่ะมันอบอวลค่ะ
อ๋อฮะ
ด้วยกาแฟในปากของเราเนี่ยคุณผู้ชมขามันรู้สึกว่าเฮ้ยมันอบอวลมันแบบคือมันเหมาะมากคุณผู้ชมมันเหมาะมากสำหรับคนที่อยากจะดื่มนะคะกาแฟเพื่อสุขภาพวันนี้แนะนำเลยค่ะ
อืม
ตัว collagen coffee ของเรานั่นเองค่ะ
อืม ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่เราพูดแต่ท้าให้ลอีงนะคุณพ่อคุณแม่วันนี้ค่ะผู้สูงวัยหลายๆคนเนี่ยเป็นแฟนคลับเราเยอะมากอย่างคุณป้าท่านนี้เจ็ดสิบกว่าแล้วนะคุณผู้ชมปกติแกบอกแกมีปัญหาเรื่องข้อเรื่องเข่า
โอ้ด อืม ข้อเข่า
พอน้ำหนักตัวเยอะมันกดไปตรงข้อแกบอกสมัยก่อนแกดื่มกาแฟทั่วไปมันมีน้ำตาลครีมเทียมนมข้นหวานยิ่งดื่มยิ่งอ้วนยิ่งดื่มยิ่งมีปัญหาสุขภาพผู้เชี่ยวชาญบอกให้ลดกาแฟแกบอกแกเลิกไม่ได้ไม่งั้นแกไม่ตื่นปรากฏแกก็เปลี่ยนนี่เลยเหมือนผู้สูงวัยหลายๆคนบอกว่าเลิกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลิกให้เปลี่ยนค่ะมาเป็นกาแฟที่
อืม ใช่ อืม วู้ เออ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลและคุณป้าท่านนี้แกบอกแกชอบมาก collagen coffee เพราะว่ามันหอมมันเข้มมันกลมกล่อมที่สำคัญแต่ก่อนแกต้องเสียเงินซื้อคอลลาเจนทุกวันนี้มันมีคอลลาเจน
เห็นไหมมันกินง่าย เออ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 
หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมแกบอกข้อเข่าแกดีขึ้นเพราะน้ำหนักตัวลดลงเนื่องจากเป็นกาแฟที่
อ่ะฮะ อุ๊ย นี่ดูสิ อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันทรานส์ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่
คอเลสเตอรอลมีคอลลาเจนสูงถึง หนึ่งหมื่น เปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นวันนี้คุณพ่อคุณแม่ถ้าจะเลือกดื่มแนะนำเลยค่ะ
มิลลิกรัม
collagen coffee ดูสิ ทุกวันนี้คุณป้าโอ้
มันดีเนาะเอาจริงๆนะคุณผู้ชม คนเอาถ้าเราพูดแบบภาษาบ้านๆคือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยความสุขของแกคือการได้ทำงานบ้างกระจุกกระจิกไปวัดไปวาได้เดินเหินได้รดน้ำต้นไม้อันนี้มันคือความสุขของแก
จ้า เออ ค่ะ ใช
เพราะเอาจริงๆอะถ้าให้แกนอนเฉยๆนั่งเฉยๆหนูบอกเลยนะคะ
่
บางคนเป็นกระทั่งซึมเศร้าเลยนะ
คือเฉาไปเลยผู้สูงวัยไม่ควรจะนั่งนั่งนอนนอนทีเนี้ยวันนี้บอกเลยว่ากิจวัตรนะคะในช่วงวัยเกษียณวันนี้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งกับกล่องนี้เลยค่ะผมผิวเล็บฟันข้อเข่าสุขภาพแข็งแรงเพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกดื่มกาแฟวันนี้แนะนำเลยนะคะกับโปรโมชั่นนี้กับ
ใช่ ไม่ควรไม่ควร อืม อุ้ยครบ
collagen coffee ดื่มทุกวันดีทุกวันรักใครให้ collagen coffee ไปเลย
ถูกต้องเลยคุณผู้ชมและวันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ เราให้เป็นเซตที่แบบเป็นของขวัญของฝากปีมงปีใหม่หรือบางคนอยากจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพตัวเองก็ได้นะ
จ้า อืม
เซตนี้หนูบอกเลยว่าคุ้มมากๆ
อ่าฮะ
เพราะว่าปกติเนี่ยคุณผู้ชมตัว collagen coffee ถ้าเราขายนะ เอาแค่ทั่วไปก่อนคุณผู้ชม
อืม จ้ะ
หนึ่งกล่องสิบซองนะคะเราจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาท
อ่า ใช่
ถามว่าแพงไหมจากใจนะ มันไม่แพงเลยแต่วันนี้คุณผู้ชมขามันคือ
ไม่แพง
special gift มากมันเป็น
ใช
special price อะราคามันต้องดีราคามันต้องได้และที่สำคัญของคุณจะต้องได้เยอะๆวันนี้คุณผู้ชมเราให้เซ็ตใหญ่เลยคือซื้อหกกล่องใหญ่หกสิบซองราคาเต็มๆเนี่ยอยู่ที่
่เออ อ่า
หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่วันนี้พิเศษให้คุณจ่ายเพียงแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทย้ำอีกรอบเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีไปเลยค่ะ
โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด เก้า สอง สอง สแกน คิว อาร์ Code ตรงหน้าจอจองสิทธิ์รับสิทธิ์มีบริการเก็บเงินปลายทางทั้งหมดนี้ย้ำกันอีกรอบพิเศษเพียงแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
คุณผู้ชมเอาจริงๆนะรักใครชอบใครหรืออยากจะเริ่มต้นดูแลตัวเองนะคะในแบบว่าปีหน้าปีใหม่นี้นะคะแนะนำเลยค่ะลองเลือกตัว
ค่ะ เออ ค่ะ
collagen coffee ตัวนี้ลองไปทานเอาจริงๆนะคุณผู้ชมซื้อไปได้กินแล้วรับรองติดใจทุกคนแน่นอนพี่อู๋
ค่ะ ใช่แล้วรักใครนะคะให้ collagen coffee แล้ววันนี้ไม่ต้องจ่าย สองพัน ไม่ต้องจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย กระเช้านี้เอาไปจัดเลยนะคะให้ได้ สองสาม บ้านนะเอาจ่ริงๆเพราะวันนี้หกเอ่อหกกล่องด้วยกันแล้ววันนี้เพียงแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้นะคุณผู้ชมค่ะถ้าจะซื้อกาแฟนะซื้อในช่วงเวลานี้เลย
ใช หกกล่องใหญ่
Special Gift Set Special Price
เพราะฉะนั้นแล้วอย่ารอช้ารีบโทรมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างตรงนี้นะคะแต่ว่าวันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ